มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกนะครับ ตัวนี้เป็น Honda Freed นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ารีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นห้อยแยกนะครับ ซึ่งมีความเสี่ยงในการหล่นหายนะครับ และก็หายจริง ๆ ด้วยลูกค้าเหลือแต่กุญแจแบบเสียบบิดไขนะครับ ซึ่งรีโมทตัวนะครับที่ห้อยแยกหล่นหายนะครับ อันนี้สำคัญ Honda Freed เนี่ยรีโมทเบิกศูนย์ค่อนข้างแพงนะครับ เพราะนั้นอย่าให้หายนะครับ โทรหาช่างกุญแจชินหลังจากหายแล้วนะครับ วิ่งมาโปรแกรมดอกใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญเราทำเป็นดอกรวมให้เป็นเรียบร้อยนะก็ก็คือ กุญแจกับรีโมทอยู่ที่เดียวกันนะครับพกพาง่ายสะดวกไม่ต้องเป็นกังวลว่าร่วงหายอีกนะครับ ตรงนี้แก้ปัญหาเบ็ดเสร็จเลยพกดอกเดียวได้ทั้งกุญแจได้ทั้งรีโมทอันเดิมกุญแจรีโมทห้อยแยกนะครับเพราะนั้นหายแน่นอนมา เราจะทดสอบก่อนส่งมอบหลังจากที่เราโปรแกรมเสร็จนะครับ ตัวนี้ของลูกค้านะครับล็อกนี่อ่าปลดล็อก นี่นะครับเอาไม้ล็อก นะครับปลดล็อกและที่สำคัญฟังก์ชันใช้ได้ครบนะครับอ่าตัวนี้เราจะกดสไลด์นะครับ เปิดฝาประตู สไลด์ได้นะครับ อ่าสั่งปิดก็กดค้างไว้เหมือนเอาผ่านเลย ส่วนประตูด้านโน้นนะครับ มอเตอร์มีปัญหาสไลด์ไม่ได้ แต่รีโมททำงานได้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือดีกว่าเดิมมาเทสตาร์ทกัน ตอนนี้เป็นระบบ keyless นะครับไม่มีอีโมนะครับ ต้องลงโปรแกรมนะครับถึงจะสตาร์ทติดเราลงโปรแกรมให้เรียบร้อยเสียบกุญแจเข้าไปบิด อาร์ จี on เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรม ดอกของ Honda Freed เป็นที่เรียบร้อยเป็นแบบฟิวชั่นรวมดอกนะครับ นี่เลย Honda สวยงามเป็นทรงใบไม้ บี เอ็ม นะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ เรื่องกุญแจต้องนึกถึงเรานะครับ ช่างกุญแจเอชินเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ไว้ใจได้เรื่องกุญแจด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมีรถ mobile support ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยใช้ตัว นะครับดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor ขอบคุณครับ